พี่ขอยำคอนเฟกหน่อยไปครับ จัดให้ น้ำมะนาว น้ำเชื่อมสูตรผีบอกผงวิเศษ พริก น้ำปลานะครับ นี่เลยครับคอนเฟกเป็นของฟินคอนเฟกนะครับทุกคนคอนเฟกเคลือบคาราเมลผสมธัญพืช ก่อนไปทำขอเอามากินก่อนนะครับ โคตรอร่อย ใส่ข้าวโพดนะคะ ใส่ขึ้นช่ายและผักชี ใส่มะม่วง มะเขือเทศ แครอทแต่งสี ใส่พระเอกของเราเลยครับ คอนเฟกใส่ลงไป หืม <laughs> เสียดายอ่ะยี่ห้อเนี้ยมันอร่อยมากเลยนะ คือพี่กินประจำเลยครับทุกคน ถึงขั้นเอาขวดของเขาอะครับ มาใส่ยางเลย คนให้เข้ากันครับทุกคนอุ๊ยใจสลายเสียดายจัง มาครับชิมกัน เสียดาย เอาอร่อยเฉย มันอร่อยอะแต่ถ้าให้เลือกนะครับ กินคอนเฟกธรรมดา อร่อยกว่าเยอะเลยครับ ไม่ใช่ว่าน้ำยำพี่ไม่อร่อยนะ แต่มันไม่เข้ากันนะ <laughs> ทางร้านเขาออกตัวใหม่ด้วยนะครับ